รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง และขอกราบขอบพระคุณท่านปลัดกรุงเทพมหานครเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี เปิดหอเกียรติยศจิตอาสาพระราชทาน เขตคลองสานในวันนี้
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดโครงการจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ขึ้น เพื่อส่งเสริมให้ข้าราชการและประชาชนชาวไทยมีจิตสาธารณะรักบ้านเมืองและรู้รักสามัคคี ด้วยการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม โดยโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยงานราชการในพระองค์และประชาชนผู้มีจิตอาสานำร่องโครงการ ให้เป็นแบบอย่างมาอย่างต่อเนื่อง ในนามของผู้บริหารกรุงเทพมหานคร ข้าราชการและบุคลากรกรุงเทพมหานคร รวมถึงประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ต่างมีความสำนึกและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ โอกาสนี้ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการจัดตั้งหอเกียรติยศจิตอาสาพระราชทาน เขตคลองสานแห่งนี้ ขอให้ผลแห่งความดี ความตั้งใจ และความมุ่งมั่นของทุกฝ่าย ส่งผลให้ทุกท่าน สมความปรารถนา และประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดหอเกียรติยศจิตอาสาพระราชทาน เขตคลองสาน ณ บัดนี้ค่ะ
ที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา